แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม Bike DIY นะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงรถตู้หัวจรวดนะครับ หรือก็มีการสอบถามกันบ่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ มือใหม่นะครับ ที่ใช้รถตู้หัวจรวดนะครับ คือว่า เจ้า คอห่านนะครับ อันนี้คือคอห่านที่เราเรียกกันประจำเนี่ยนะครับ ผมก็ตรงนี้มันจะต่อท่อเข้าไปที่ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ เป็นท่อบนนะครับ เรื่องราวของฝาหม้อน้ำกับฝาถังพักน้ำนะครับ มันก็จะใช้งาน เหมือนกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ ฝาด้านในเนี่ยจะมีสปริงแล้วก็ไม่มีสปริงนะครับ ฝาในส่วนของคอห่านเนี่ย มันจะไม่มีสปริงนะครับ ที่มาจากโรงงาน จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีสปริงนะครับ ถามว่ามีสปริงใช้ได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะ นี่จะมีแรงดันนิดนึงนะ พอขับมาแล้วก็อันนี้มาจอดเนี่ยมันจะมีน้ำไหลออกเห็นไหม มีแรงดันนิดนึงนะครับมันแต่มันจะไม่ไหลออกจนหมดนะครับ มันจะมีแรงดันนิดนึงอ่า เปิดออกมาปุ๊บปรากฏว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ฝาที่มีสปริงนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ ไปใช้ฝาที่ อ่ามีสปริงมาหลายปีแล้วนะครับเนี่ยมีสปริงเนี่ยนะครับ เดิมทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จนมาดูไล่ดูโพสต์แล้วก็ดูมาตลอดนะครับ ก็มีการถามกันว่ามันมีสปริงหรือเปล่า สรุปฝาตรงนี้ไม่มีสปริงนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อของแท้มาเลยนะ ฝาแท้ ฝาแท้ราคารวมส่งจุดนี้อยู่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่ทุกคนดู ตรงนี้เลยนำเข้าโดยบริษัทโตโยต้าไดฮัตสุนะครับ อันนี้เป็น part number นะครับ ของสินค้า นี่ซื้อมายังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลย อ่ะ มาดูฝาแท้กันนะครับ แท้โรงงานเป็นยังไง ดูสติกเกอร์ ความมันวาวของสติกเกอร์นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีภาษาญี่ปุ่น นะ ภาษาญี่ปุ่น มีภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยเลยนะ ตัวนี้จะเขียน ตัวนี้จะเป็นตัว ดี นะ ตัว ดี ตัวเนี้ยจะไม่มีเขียนอะไรเลยนะครับ มาดูทางด้านนี้เนี่ย มันจะเป็นฝาเรียบ ไม่มีสปริงนะครับ เนี่ย เป็นลูกยาง อันนี้หมุนได้นะครับ เคาะมีเสียงนะครับผม ไม่มีสกรีนปั๊มอะไรเลยด้านในนะครับ ส่วนฝาที่ เป็นของ coolant เนี่ย เขาจะเขียนโดยตรงเลย เอามาดู มาดูนะ สองฝานี้ Engine Coolant เขาบอกเลยว่าเป็นฝาของ กระปุกถังพักน้ำนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเขียน ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า หมายถึง ศูนย์จุดเก้า อ่า บาร์นะครับผม แรงดันนะครับ เป็นแรงดันนะครับ เป็นค่าแรงดันก็จะมี หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม อ่า นะครับ แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ นี่ มีสปริงสำหรับถังพักน้ำนะครับ ส่วนไม่มีสปริงสำหรับคอห่านนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝาไม่มีสปริงเนี่ยก็คือคอห่าน ผมจะใส่เข้าไปเลยนะ อ่า นี่นะครับ อ่ะ หมุนง่ายครับ ของแท้หมุนง่ายนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของฝา คอหานกับฝาถังพักนะครับ ไม่งงนะครับผม ต่อไปก็ หรือว่าใครจะใช้แบบมีสปริงก็ไม่มีปัญหานะ ผมใช้มาสี่ปีนะ ใช้มาสี่ปีก็ไม่มีปัญหา แต่มันจะมีผลกับ อ่า ตัวท่อเล็กๆเนี่ยนะครับ ทุกคนดูนะ เนี่ย มันจะมีผลกับเรื่องของน้ำวนนะครับ น้ำที่จะวนมาท่อเล็กๆเนี่ยนะครับ ที่จะไหลขึ้นไปในหม้อพักเนี่ยครับ เพราะว่าตรงคอห่านเนี่ยมันจะมี อ่า รูน้ำเล็กๆที่จะไหลเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าตัวที่มันมีสปริงเนี่ย ถ้าสปริงมันไม่ดันขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดการน้ำ อ่า อ่า วนลำบากนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเหมือนกับน้ำ น้ำไม่วนนะนะครับ ปกติมันจะเป็นแรงดันน้ำก็วนนะ เนี่ยนะครับ น้ำจะวนไปถังพักอีกเส้นหนึ่งก็คือ ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ สามทางไม่ใช่สามเหลี่ยม สามทางเนี่ยก็คือน้ำจะวนไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ไปถังพักน้ำนะครับ อันนี้มาด้านบนนะครับ มันจะมีสองเส้นนะทุกคนนะ เบาะซ้ายเดินมาเลยนะครับ อ่า ทางด้านนี้นะครับ เสาเนี่ยมันจะมี ฝาปิดอยู่ตรงนี้นะ ให้เราแกะออกมาเลยนะครับ อ่า พอแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับ อ่า เดี๋ยวผมเปิด เปิดแฟลชก่อน นี่ เราก็จะมาเจอกับกระปุกถังพักน้ำอยู่ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ผมใช้ อ่า ฝาหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งอยู่ อ่า ก็เปิดนะครับ ถ้าน้ำร้อนๆ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าเปิดนะครับ มันจะเป็นแรงดันฟู่เลยนะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ อ่ะ ร่วงซะแล้ว อ่ะ ฝาเดิมก็เป็นแบบนี้อยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีหนำซ้ำก็ยังเป็นสนิมอีก สนิมเกลอะอีกนะครับผม ซึ่งจริงๆฝาเดิมของมันอ่ะ ก็คือฝาสีดำเนี่ยนะครับ ฝา เออ ไม่ใช่ ฝาเดิมของเขาจริงๆนะที่มาจากโรงงานนะ ก็คือฝา ศูนย์จุดเก้า นี่แหละนะครับ ฝา ศูนย์จุดเก้า เลยนะครับ ส่วนฝาเนี่ยเป็นฝาที่ เขาใส่มาให้ตอนที่ผมไปซ่อมหม้อน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าฝานี้มาได้ยังไง มาดูอีกทีถึงกับงง เอ้า ฝามีสปริงมาได้ยังไงครับเนี่ย ผมก็เลยหาฝาเรียบผมเดิมมาใส่นะ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย ศูนย์จุดเก้า นะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดเก้า อยู่ในถังพักน้ำนะครับ นะก็หมั่นตรวจสอบ ดูแลระบบน้ำกันด้วยนะครับ ทุกคน ก่อนเดินทางใกล้เดินทางไกลนะครับ เนี่ย เราก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะ เออ ลืมบอกว่า ถ้าจะดูของแท้ตัวนี้เนี่ยนะ ตัวนี้ของแท้ แท้เพราะอะไร เพราะมาจากโรงงานเลยนะครับ มันจะมีสติกเกอร์แบบเนี้ย never open when hot เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า อย่าเปิดถ้าร้อน โอ้โห นี่แปลตรงตัวเลยนะ อย่าเปิดถ้าร้อนนะครับ Caution นะครับ คำเตือนนะครับผม Engine Coolant เนี่ยนะครับ ตรงๆเลย อึ๊บ นี่นะครับ ปิดลงไปนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ถังพักปิดให้สนิทดีๆนะครับ ดูดีๆ ให้มันเข้าล็อก เข้าร่องเข้ารอยดีๆนะครับผม ถังพักน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค มันจะมีไอ้นี่ปิดไว้ เนี่ยนะครับ ส่วนถัง ถังฉีด อ่า ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ อ่า ล้างกระจก ล้างกระจกเราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บันไดเหยียบขึ้นนะครับ ทางฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ตรงนี้ เนี่ย แกะออกมาได้ ก็มาเติมกันหน่อยนะ หาน้ำยามาเติมกันดีหน่อย นี่นะครับ แล้วเลื่อนออกมาแล้วก็เติมน้ำลงไปตรงนี้นะครับ นี่กระปุก กระปุกฉีดน้ำฝน <laughs> ไม่ใช่น้ำฝนแล้ว ทุกวันนี้ใช้น้ำขวดแล้ว <laughs> ก็ใส่น้ำยาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเขาจะมีรูปเขาอยู่สัญลักษณ์เห็นไหม ฉีดหน้ากระจกอะน้ำฉีดกระจกอะนะครับ ก็โอเคครับผม มาเล่าสู่กันฟังนะครับ